ครับ3 2 1เริ่มครับ
ก็การได้มาเรียนคอร์สวันนี้นี่ก็ จริงๆเป็นลักษณะที่ว่าลงลึกในรายละเอียดแล้วก็เป็นเทคนิค ที่ค่อนข้างจะติดดินจริงๆนะ <laughs> ซึ่งคิดว่าจะมีประโยชน์ต่อคนเริ่มต้นค่อนข้างมากนะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะ ก็มาเรียนวันนี้นะคะ ได้ความรู้เยอะเลยค่ะ จากที่ไม่เคยรู้เรื่อง อีเบย์ มาก่อนวันนี้มาเรียนก็ค่อนข้างที่จะช่วยให้เราได้รู้เรื่อง อีเบย์ ได้มากขึ้นค่ะ
ครับผมมาครับท่านพี่พร
ได้ความรู้เยอะเช่นกันค่ะ จากสิ่งที่เราไม่รู้เลย แล้วก็ไม่คิดว่าเราจะทำได้ เราก็ทำได้ด้วย
<laughs> ครับผมขอบคุณมากครับท่านพี่
ครับก็ได้ความรู้ เพิ่มขึ้น ก็ถ้าใครที่อ่านหนังสือเกี่ยวกับ อีเบย์ มาหลายเล่มแล้ว ยังไม่สามารถปฏิบัติได้ก็แนะนำว่าให้มาเรียนดีกว่า จะได้เร็วขึ้นครับ
โอเคขอบคุณมากครับท่านพี่นะ
ค่ะก็ศึกษาเรื่อง อีเบย์ มานาน แต่ว่าไม่เคยประสบผลสำเร็จเลย มาอบรมวันนี้เพียง2 วัน เดี๋ยวจะไปขายสินค้าแล้วค่ะ
<laughs> โอเคขอบคุณมากครับท่านพี่
สำหรับการเรียนในครั้งนี้ก็ได้ประโยชน์มากครับ จากเคยรู้จักผิวเผินก็ได้รู้จักมากขึ้น แล้วก็ได้รู้เทคนิคที่ใช้ประโยชน์มาก แล้วก็ใช้ฟรีด้วยครับ
<laughs> โอเคครับขอบคุณมากครับอ่า
ค่ะตอนแรกไม่รู้เรื่อง อีเบย์ เลยค่ะ พอมาเรียนแล้วรู้เรื่องมากขึ้น แล้วคิดว่าทำได้จริงอะค่ะ แล้วก็จะปฏิบัติ ได้ค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ น่าสนใจมากเลยครับนี่ <laughs> absolutely perfect เลยฮะ <laughs>